สลับไปดูการเลือกผบ.ตร.คนที่ 15 ของไทยบ้างดีกว่านะครับวันนี้ตามหมายกำหนดการ
อืม ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็จะเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะ
คือถือว่าเป็นการเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครั้งแรกของนายกอิงนะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรหรอกครั้งนี้เป็นการเข้าไปครั้งแรกในฐานะประธานและเป็นคนที่ต้องจิ้มเลือกผบ.ตร.คนที่15ด้วย
ครับ มีการเลือกรายชื่อ
ค่ะ
บุคคลที่จะมาเป็นผบ.ตร.คนใหม่แล้วให้ทางกตร.เป็นผู้พิจารณาใช่ไหมฮะแต่ว่าคือถ้าตามลำดับอาวุโส
อืม
1 2 3เนี่ยไล่เรียงตั้งแต่ท่านกิตรัตน์พันเพชรท่านไกรบุญสวดทรงมาจนถึงท่านธนาชูวงศ์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็น3ท่านนี้เนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
แต่ถ้ามีคนที่อยู่นอก3รายชื่อนี้
สูตรพิสดารใช่ไหม
เป็นมามืดเป็นสูตรพิสดารขึ้นมาตรงนี้แหละอาจจะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ที่ต้องตามกันต่อนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็มีกระแสข่าวนะครับว่าผบ.ตร.คนที่15น่าจะไม่พลิกโผคุณน้อง
อืม
นะฮะเพราะว่าคงจะไม่มีใครที่อยากจะแหวกขนบหรือว่าอยากจะสร้างสูตรพิสดารขึ้นมา
หรือว่าไม่มีใครอยากจะต้องรับผลที่จะเกิดขึ้นเพราะแน่นอนว่าถ้า
ไปฟ้องไปร้องกันนะ
บุคคลที่เขามีส่วนได้เสียนะเขาไม่ได้เป็นผบ.ตร.
ครับ
ก็สามารถร้องต่อได้กพคตร.ศาลปกครองแล้วสุดท้ายย้อนกลับมาที่ผู้แต่งตั้งอย่างท่านนายกอย่างกตร.เนี่ยแหละต้องให้เหตุผลว่าทำไมถึงเลือกคนอื่น
ครับ อย่างคุณน้องเนี่ยก็พูดคุยกับท่านเอกอังสนานนท์ใช่ไหม
หนึ่งในกตร.นะคะที่วันนี้จะต้องเข้าประชุมให้ท่านพูดก่อนจะเข้าประชุมเลยว่าท่านเองมีจุดยืนอย่างไรและมองว่าสูตรของการตั้งผบ.ตร.ที่เราวิเคราะห์กันจริงๆไม่ใช่เราวิเคราะห์หรอกนักวิชาการกูรูด้านกฎหมายเขาวิเคราะห์ว่ามันมีไปได้หลายทางนะถ้าจะทำจริงๆก็เดี๋ยวฟังกันแต่ว่าไปดูก่อนและเรียงก่อนว่ามีใครท่านไหนบ้างค่ะ
ครับ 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 เราไปดูตามกำหนดการก่อนนะครับวันนี้ประมาณบ่าย 2:30 นเนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็จะไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติหรือกตร.ครั้งที่ 8/67 นะครับที่ห้องประชุมศรียานนท์ชั้น 2 อาคาร 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติวาระสำคัญแน่นอนที่สื่อมวลชนให้ความสนใจคือการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับโดยมีรายชื่อของผู้อาวุโส 3 ท่านไล่เรียงกันตามนี้นะครับท่านแรกคือพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบ.ตร.ท่านที่ 2พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติและท่านที่ 3พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบ.ตร.นะครับสำหรับขั้นตอนการคัดเลือกผบ.ตร.ตามพรบตำรวจแห่งชาติปี 65 มาตรา 78 ระบุไว้แบบนี้ครับว่าให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้คัดเลือกรายชื่อเสนอต่อกตร.เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยการประชุม เมื่อพิจารณาวาระนี้นะครับ ทางด้านของท่านกิตรัตน์ก็ดีท่านไกรบุญท่านธนาเนี่ยจะต้องออกจากห้องประชุมเนื่องจากว่าทั้ง3ท่านมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับองค์ประชุมที่เหลือก็จะมีเพียงคุณแพทองธารในฐานะประธานนะครับมีคุณอ้อนฟ้าเวชชาชีวะเลขาธิการกพร.
คุณปิยวัฒน์ศิวรักษ์เลขาธิการกพ.ในฐานะกตร.นะครับโดยตำแหน่งและกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์พลตำรวจเอกวินัยทองสองคุณฉัตรชัยพรหมเลิศนะฮะรองศาสตราจารย์ประทิตสันติประภพแล้วก็ศาสตราจารย์สุภชัยยาวประภาสเป็นคณะกรรมการพิจารณานะฮะนี่คือขั้นตอน ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าการประชุมกตร.มีวาระหารือ แนวทางการดำเนินการคัดเลือกการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนะครับการขอขยายระยะเวลาการแต่งตั้งข้าราชการกับตำรวจการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.แทนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่เกษียณอายุราชการโดยคาดว่าก็จะมีการเสนอชื่อแคนดิเดต3ท่าน
ค่ะ
เรียงตามลำดับตามที่เราบอกกันนะครับก็คือท่านแรกท่านกิตรัตน์พันเพชรอาวุโสอันดับที่1นะครับขึ้นเป็นผบ.ตร.ท่านที่2คือท่านไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับที่2แล้วก็ท่านธนาชูวงศ์นะครับอาวุโสลำดับที่3สำหรับเหตุผลที่ท่านนายกจะมีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายที่อาวุโสสูงสุดนะครับทำหน้าที่รักษาการผบ.ตร.ในตอนนี้ด้วยก็เพื่อเป็นการสานต่อนโยบายยาเสพติดของรัฐบาลแล้วก็ปราบปรามการหลอกลวงออนไลน์ซึ่งท่านก็ทำได้อย่างดีนะครับเป็นไปตามความต้องการของกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิสายตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านวินัยทองสองท่านเอกอังสนานนท์ท่านมนูเมฆหมอกนะครับเนื่องจากมีบทเรียนในการประชุมกตร.วาระแต่งตั้งผบ.ตร.ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาคุณน้อง พอมีการเสนอชื่อท่านต่อศักดิ์ขึ้นมาที่เป็นอาวุโสลำดับสุดท้ายข้ามมาเป็นผบ.ตร.ทำให้ณตอนนี้เนี่ยโอ้โหวุ่นวายนะ
<laughs> ค่ะ อืม
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องยังอยู่ในชั้นของปปช.อยู่เลยนะฮะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบทเรียนที่สาหัสจริงๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะเรื่องของการแต่งตั้งทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งคุยกับหนึ่งในกตร.ผู้ทรงคุณวุฒินะคะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ท่านออกมาเปิดใจกับเราก่อนจะเข้าห้องประชุมบอกว่าวันนี้การเลือกผบ.ตร.คนที่15ต้องไม่มีสูตรพิสดารเดี๋ยวไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าที่เราไปคุยกับนักวิเคราะห์หลายท่านอย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
เราคุยกับท่านสุพิศาลท่านก็บอกว่าเอาจริงๆตามกฎหมายเนี่ยต้องเป็นสูตรปกตินั่นแหละไม่มีสูตรพิสดารแต่ถามว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ไหม
ครับ
เพราะต้องยอมรับว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสเรื่องของม้ามืดเรื่องของคนนอกรายชื่อแคนดิเดตนะคะอย่างเช่นการเลื่อนการเลือกวาระนี้ไปก่อนวันนี้ไม่ได้ผบ.ตร.แล้วรอผู้ช่วยผบ.ตร.ซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่ามีบุคคลที่มีชื่อว่าเป็นผู้ใกล้ชิดของผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง
ครับ ครับ
คนสนิทคุณทักษิณนั่นแหละพูดง่ายๆจะดึงขึ้นมาเป็นม้ามืดคือดันให้เป็นรองผบ.ตร.
นี่แหละคือม้ามืด ครับ
เอาเข้าแคนดิเดตแล้วค่อยเลือกคนนั้นซึ่งเรื่องนี้พอไปถามท่านเอกเมื่อช่วงเช้านะคะนี่ท่านใช้คำนี้เลยที่เราขึ้นให้ดูประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนนะ
โอ้มาเป็นเพลงเลยนะ
เป็นเพลงเลยคือท่านบอกว่า 1 ปีที่แล้วจำกันได้ไหมว่ามันบอบช้ำมันเจ็บช้ำแค่ไหนประชาชนคือใช้คำว่าด่าตร.ด่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าคุณทำอะไรกันอยู่
อืม อืม ครับ
เล่นอะไรกันชิงดีชิงเด่นกันด้วยอำนาจท่านบอกว่าวันนี้1คือต้องได้ผบ.ตร.คนที่15 ไม่มีการเลื่อนแน่นอนและ2ต้องไม่มีสูตรพิสดารเพราะมันจะส่งผลต่อเรื่องของกฎหมายสุ่มเสี่ยงและสุดท้ายนายกเองต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังท่านเอกอธิบายนะคะว่าการเลือกผบ.ตร.วันนี้จะออกมาในแนวทางไหนค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรณี ไม่ตั้งหรือตั้งผู้ช่วยขึ้นมาเป็นรอง
อืม
หรือเลื่อนการประชุมอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่ามันก็เป็นการสุ่มเสี่ยงนะครับต่อการที่จะพิจารณาตามตัวบทกฎหมายเพราะณขณะนี้โดยข้อเท็จจริงก็การแต่งตั้งก็ถือว่าล่าช้ากว่าปกติเพราะโดยปกติการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยจะต้องเสร็จสิ้นตั้งแต่ภายในวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมา
อืม ทีนี้ถ้าสมมติว่าทั้ง3ท่านณวันนี้สมมุติจริงๆว่ายังไม่ได้เป็นผบ.ตร.อีก2ท่านที่เป็นผู้ช่วยจะได้มีโอกาสขึ้นเป็นรองผบ.ตร.เมื่อไหร่คะ
อย่างที่เรียนนะครับกฎหมายกำหนดขั้นตอนตรงนี้ครับที่ผมพยายามจะหยิบยกปัญหาข้อกฎหมาย
ค่ะ
กฎหมายลำดับไว้แล้วนะครับว่าต้องแต่งตั้งผบ.ตร.ก่อน แล้วผบ.ตร.ถึงจะมาตั้ง
อืม
ผู้ช่วยเป็นรอง
อืม
นะครับผู้บัญชาการเป็นผู้ช่วยเรียงตามลำดับที่กระบวนการถ้าไม่แต่งตั้งดำเนินการแต่งตั้งผบ.ให้แล้วเสร็จเนี่ยไม่สามารถจะดำเนินการกระบวนการแต่งตั้งอย่างอื่นได้เลยเพราะมันผิดขั้นตอนการบัตรที่กฎหมายกำหนดกฎเกณฑ์ไว้
ค่ะ อ๋อ
แน่นอนฮะถ้าการปฏิบัติที่ไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์เนี่ยมันก็จะสุ่มเสี่ยงกับการที่จะเข้าข้อกล่าวหากระทำการโดยมิชอบ เพื่อให้มีการแต่งตั้งหรือไม่มีการแต่งตั้ง
ค่ะ
ท่านเอกบอกผมดูอยู่นะ PPTV ที่นำเสนอสูตรต่างๆสูตรพิสดารเนี่ย
อื มๆๆ
จริงๆแล้วมันไม่สามารถเป็นไปได้ตามกรอบกฎหมายถ้าจะดันให้เป็นเนี่ยมันก็ถือว่าโอ้โหเสี่ยงมากๆแล้วทำไมนายกต้องมาเสี่ยงกับเรื่องนี้ด้วย
ครับ อา ครับ
ทีนี้อีกประเด็นสำคัญท่านก็บอกว่าชี้ข้อกฎหมายข้อหนึ่งที่เราอาจจะลืมกันไปหรือเปล่าว่าผบ.ตร.ต้องเป็นคนแต่งตั้งผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.
อืม
อยู่ๆผู้ช่วยท่านใดท่านหนึ่งจะดันขึ้นมาพูดเป็นรองผบ.ตร.เข้าไปแคนดิเดตเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เออๆๆ
ตามกระบวนการทางกฎหมายมันเป็นแบบนี้
ครับ
และอย่าลืมว่าถ้าย้อนกลับไปการเลือกผบ.ตร.คราวที่แล้วนะคะท่านเอกเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่สวนเลยเป็นคะแนนเสียงส่วนน้อย
อืม อืม
ที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งบิ๊กต่อขึ้นมาเป็นผบ.ตร.
อาใช่ๆ
เนื่องจากลำดับอาวุโสแล้วท่านเองก็คาดการณ์กันเอาไว้ว่าเดี๋ยวรอดูเลยนะว่าหลังจากที่ได้ผบ.ตร.คนที่14เนี่ยโอ้โหสถานการณ์มันจะวุ่นวาย
ครับ อืม จะมีปัญหาแน่
มีการฟ้องร้องกันไปกันมา
ครับ
แล้วเกิดจริงๆ
ก็เกิดขึ้นจริงๆอืม
คืออันนี้ไม่ใช่หมอดูอะไรนะแต่ว่าท่านบอกว่ามันคือเรื่องของข้อกฎหมายทีนี้ก็เลยถามท่านว่าการเลือกผบ.ตร.วันนี้ตัวท่านเองในฐานะหนึ่งในกตร.ที่ต้องยกมือกับเขาด้วยต้องอยู่ในห้องประชุมมีจุดยืนในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคือจริงๆอยากถามว่าเลือกใครก็ไม่ได้
อืม อืม ไม่ได้สิ <chuckles>
ก็ต้องถามว่า มีจุดยืนอย่างไรบ้างเอาไปฟังท่านเอกอธิบายค่ะ
ครับ
ท่าน
เราถอดบทเรียนจากการแต่งตั้งผบ.ตร.ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า
ค่ะ
แค่การแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยมันเกิดปัญหาเนี่ยมัน สร้างความเสียหายนะครับให้กับองค์กรสร้างวิกฤตศรัทธาให้กับประชาชนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ก็หวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยครับ
อย่างครั้งที่แล้วท่านเอกก็เป็นคนที่แสดงจุดยืนชัดเจนคือไม่เห็นด้วยกับการข้ามขั้นอาวุโสณวันนี้มีจุดยืนยังไงบ้างคะ
จุดยืนต้องเรียนย้ำนะครับเวลาเป็นพูดเป็นประเด็นอาวุโสเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคนที่อาวุโสอันดับหนึ่งต้องเป็นผบ.ตร.นะครับแต่ว่าให้คำนึงถึงอาวุโสนะครับต้องเรียนว่าตรงนี้มันไม่ใช่แค่ในกฎหมายตำรวจมาตรา 78 วงเล็บ 1นะครับกรอบการพิจารณาเนี่ย
ค่ะ
มันสืบเนื่องนะข้อความเนี่ยนะไปปรากฏในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้น้ำหนักในเรื่องของ
ค่ะ
keyword ที่สำคัญให้คำนึงถึงอาวุโสที่ผมเน้นย้ำไงครับ
ค่ะ
ว่าเรามีอยู่3คนเนี่ยนะครับมันก็ต้องพิจารณาเรียงมาตามลำดับอาวุโสสมมตินะอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวสมมตินะฮะสมมติ
ค่ะ
ว่าจะเอาผู้ช่วยคนนู้นขึ้นมาเป็นรองเอารองเป็นสมมตินะครับอย่างเนี้ยผมว่าข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้มันเข้าข้อกฎหมายตามที่ผมได้เรียนมานะครับผู้บัญชาเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะผิดวินัย
อืม
ท่านเอกก็ย้ำนะคะบอกว่าการเลือกผบ.ตร.ไม่ใช่แค่นายกเสนอชื่อไปให้กตร.เลือกเท่านั้นแต่ว่า
อืม
ทุกครั้งต้องมีการแนบเหตุผลด้วยว่าทำไมบุคคลคนนี้สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นผบ.ตร.คนที่
ครับ อา
15 นั่นเท่ากับว่าเหตุผลนี้จะเป็นคีย์สำคัญในการที่ถ้ามันอาจไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะมีการกลับมาฟ้องร้อง
อืมๆๆ ครับ
และถึงขั้นผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่คนที่เป็นคนแต่งตั้งก็ต้องยอมรับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับไปดูสูตรที่เราเคยคุยกับกูรูนักกฎหมายทางด้านตำรวจเอาไว้ท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นบิ๊กตายนั่นแหละแต่ว่านะสมมุติอาจจะมีเรื่องของการตกลงให้วินวินเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเพราะอย่าลืมว่าผบ.ตร.สามารถแต่งตั้งไล่ลงไปตั้งแต่ระดับรองผบ.ตร.ไปจนถึงสารวัตรอาจจะมีการพูดคุยกันและถ้าวันหนึ่งเกิดดื้อขึ้นมา
ครับ อืม อา ครับ อืม อืม
ก็อย่าลืมว่าผู้ช่วยผบ.ตร.ที่ขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.เนี่ย
ก็มาจ่ออยู่แล้ว
ก็สามารถรักษาการเหมือนตอนที่บิ๊กต่อถูกย้ายไปสำนักนายกตัวบิ๊กต่ายก็รักษาการแทน
อ๋อ อาๆๆๆ
มีอำนาจหน้าที่อย่างเต็มคือตอนนี้คืออย่าลืมว่าเรื่องของการเมืองก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตำรวจ
อืม
ดังนั้นยังอยู่ในมืออยู่เพียงแต่ว่าวันนี้ผลที่ออกมาก็น่าจะเป็นบิ๊กต่ายอย่างที่มีการคาดการณ์กัน
ครับ อืมเพราะฉะนั้นวันนี้ยืนยันว่าต้องได้ผบตรคนใหม่
ท่านบอกเลื่อนไม่ได้แล้วตามวาระมันคือวาระเลือกผบ.ตร.ที่สำคัญคือการแต่งตั้งนายตำรวจทุกระดับชั้น
เออ ครับ อืม
เลื่อนมานานแล้วจากช่องว่างทางกฎหมายที่รอเรื่องของการประกาศใช้อยู่
อ๋อ เพราะว่าคนที่จะเซ็นต่อไปก็คือผบตรคนใหม่นั่นเองนะครับวันนี้ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
ใช่ค่ะ